สี่ พระคาถาศักดิ์สิทธิ์ ป้องกันภยันตรายและโรคร้าย พระคาถาโบราณที่บูรพาจารย์ ท่านสวดเจริญพุทธมนต์ บำเพ็ญจิตภาวนาให้เป็นสิริมงคล เป็นเกราะแก้วเกราะทิพย์ คุ้มครองตนเองและบ้านเมือง ได้แก่ พระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้า ที่ใช้ในพระราชสำนัก พระคาถาบูชาหลวงปู่ทวด เหยียบน้ำทะเลจืด พระคาถาพญายูงทอง ขององค์หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต คาถาพระอุปคุตที่พระป่า สายหลวงปู่มั่นใช้สวดกัน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเส พุทธนาเมอิ อิเมนา พุทธตังโสอิ อิโสตัง พุทธปิติอิ นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา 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 นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา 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 พระอุปคุตตัง มหาเถรัง มหิทธิกัง มหานุภาวัง วิทังเสติ อเสสโต ยะถาวายะ ปะทิตาโข มัฏฐาเน อิติอาหะ ภควา